ผมลี6000มาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการ พาคนตาบอดหรือว่าคนพิการทางสายตาขึ้นลงบันไดเลื่อนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทราบวิธีเนี่ยถ้าเกิดไปจับมือแบบนี้นะครับแล้วก็เราเดินนำไปก่อน โดยที่จับมือเข้าไป บางทีมันก็หกล้มได้ง่าย ๆนะครับ อาจจะล้มคว่ำหน้าไปอันนั้นก็เป็นได้ หรือถ้าเกิดว่าพี่เลี้ยงผู้ดูแลเนี่ยคอยอยู่ข้างหลัง แล้วก็จับมือไว้อยู่ด้านหลังนะครับ โอกาสที่จะ เรียกว่าหงายหน้าหรือว่าหงายหลังดี ก็คือล้มแล้วก็เอาด้านหลังลงนะครับ โอกาสอย่างนี้ก็จะมีนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คือให้เพื่อนคนพิการทางสายตาสังเกตว่าตำแหน่งที่เราเดินไปเนี่ย ใกล้กับบันไดเลื่อนแล้วอย่างนะครับ ที่เราสังเกตได้ก็คือตรงพื้นนั่นเองครับ ตรงพื้นเนี่ยมันก็จะมี วัสดุที่บางกว่าพื้นนะครับ พอเราเดินไปเนี่ย ก็สัมผัสได้อยู่ว่าตรงนี้มันก็เป็นตำแหน่งที่ใกล้กับจุดบันไดเลื่อนแล้วนะครับ บางที พื้นวัสดุเนี่ยก็ประมาณสัก1ฟุต1ฟุตครึ่งเองนะครับ แล้วก็พี่ เลี้ยงหรือว่าผู้ดูแลก็ให้มือคนพิการนะครับ ให้มือคนพิการทางสายตาไปจับราวบันได แค่นี้เองนะครับ ขั้นตอนง่ายๆอย่างนี้เอง แล้วเมื่อไหร่ที่คนพิการทางสายตาพร้อมที่จะเดินก็จับราวให้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ พร้อมกันนั้นก็คือก้าวเท้าไปนั่นเองครับ ประโยชน์ของการจับราวบันไดก็คือ ตัวของเราไปพร้อมกับราว แล้วก็พร้อมกันนั้นก็คือก้าวเท้าไปนั่นเองครับ ตามตัวอย่างนะครับ ทีนี้ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเอ๊ะตรงตำแหน่งเท้า มันไม่ได้ก้าวแบบพอดีเนี่ยบางทีตรงขั้นบันไดมันไม่ได้ก้าวลงให้เป๊ะๆอันนั้นใช่ครับ เพราะว่าคนที่ก้าวไปเนี่ยคือคนพิการทางสายตามันไม่ได้เป๊ะนะครับ แต่ในเมื่อเราจับราวบันไดเลื่อนแน่นๆอยู่เนี่ย ยังไงก็ไม่หกล้ม ไม่ล้มนะครับ ส่วนว่าจะปรับเท้าให้อยู่ตรงขั้นบันได อันนั้นค่อยปรับเอาตอนหลังได้ครับ ไม่ว่ากันนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องฟิกว่าโอ้ต้องก้าวให้แม่นนะ ต้องลงตรงกับขั้น อันนั้นไม่จำเป็นนะครับ เราจะอยู่ส่วนไหนของขั้นบันไดก็แล้วแต่ แต่ว่าในที่สุดก็จะปลอดภัยนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งขึ้นและลงบันไดเลื่อนนะครับ เราก็ขึ้นแล้วก็ลงได้อย่างปลอดภัย เป้าหมายคือ ไปได้สะดวกแล้วก็อย่างปลอดภัย ประหยัดทั้งเวลาไม่ต้องใช้เวลามาอธิบายกันว่าต้องทำยังไงแค่นั้นเองนะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยครับ